เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Stardew Valley กันอีกเช่นเคยกันนะฮะตอนนี้ก็เป็น part ที่ 4 กันแล้วนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเห็นไหมแมวน่ารักป่ะผมไปลง mod เพิ่มมานั่นเองมันคือแมวนะท่านผู้ชมครับมันน่าจะเป็นโปเกมอนอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันน่ารักดีก็เก็บมานะครับผมเก็บมาลงมา mod นั่นเองนะฮะ เอาแต่ตอนนี้ผมก็ปลูกสตรอเบอรี่ได้แล้วผมก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 23 รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะมีเทศกาลนะครับผมดูซิอะไรข้อความใครเอ่ยเขาบอกว่าสวัสดีนะครับผมนานแล้วตั้งแต่แม่ได้ยินข่าวจากลูกบางสิ่งนั้นอาจจะทำให้ลูกรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านแล้วคิดถึงลูกมากๆครับผมรักแม่นะฮะแล้วก็ปลอ เจอซองเงินที่ปู่ทิ้งไว้ให้นะครับผมมี500 บาทโอ้โหปู่ ให้ผมน้อยจังอะ สวัสดีพรุ่งนี้เราทุกคนได้เชิญไปงานดอกไม้นะถ้าคุณอยากหาคู่ใจที่ต้องการเต้นรำกับคุณงานเต้นรำจะอยู่ที่ป่าทางตะวันออกของเมืองระหว่าง9 โมงถึงบ่าย 2ถ้าคุณสนใจให้มานะครับผมเทสมตรีเรวิชนะครับผมหาคู่เต้นรำมันเหรอ คู่เต้นรำของเราจะมีใครเต้นรำกับเราไหมนี่ผมอยากให้คนนี้จังเลยมันเต้นรำกับผมจังเลยแต่เธอจะเต้นไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราทำ quest หน่อยดีกว่า quest คืออะไรเอ่ยต้องการโจดี้นำต้องการดอกกระหล่ำนี่นะเดี๋ยวเราเอาไปให้หน่อยดีกว่ามั้งเนี่ยเอ้ย ดอกกระหล่ำไม่พอหรอตรงนี้ผมก็ทำสปริงเกอร์แล้วนะท่านผู้ชมครับเราก็ไปทำการซื้อสปริงเกอร์จากโซเฟียนะผมจากตรงนี้ที่เธอให้ซื้อนั่นเองตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไปที่ไร่ด้านล่างเพื่อที่จะไปซื้อสตรอเบอรี่มาปลูกเพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะดีเลยเชียวละเดี๋ยวเราจะไปเอาสตรอเบอรี่มาปลูกดีกว่าเพราะมันเป็นพืชที่สามารถเก็บได้เรื่อยๆด้วยไงนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อกับคุณอะไรไม่รู้นะครับผมอยู่ทางด้านล่างของ map ตัวนี้เอ้าวันนี้ก็ต้องเจอของแอนดรีอ่ะและแอนดี้ชอบอะไรเนี่ยเราจะเอาอะไรไปให้เขานี่เดี๋ยวเราต้องกลับมาเอาของที่จะไปให้แอนดรีนะครับผมแอนดรีชอบอะไรนะ ชอบเป็นริกไหมเอ่ยนะเดี๋ยวเราลองดูหน่อยนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์กับแอนดรีแล้วก็เอาของงานวันเกิดของวันเกิดเนี่ยไปให้เขาด้วยนะฮะเขาจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เอาละเอาไปครับโอ้วันนี้วันเกิดฉันเหรอขอบใจนะมันเยี่ยมมาเลยละ เอาบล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 านะครับผมเอา นะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะเอาละเอ้ยสิ่งที่ชอบด้วยแน่เราถูกเฉยเลยผมอยากเก็บจังเลยอ่ะมันน่าจะเก็บได้นะถ้าเก็บได้เราน่าจะเอาไปขายได้เยอะเลยนะ อ้าว อันนี้ไม่มีขายเหรอไม่มีของขายเหมือนโซเฟียเหรออ้าวเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วนั้นเราไปซื้อกับโซเฟียได้เดี๋ยวเราจะไปดูเงินของไม่ใช่ดูเงินดิดูสปริงเกอร์ด้วยเพราะว่าผมต้องการสปริงเกอร์รอบทิศทางไอ้นั่นมันแค่ไม่กี่บล็อกเอง นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่ขายของเธอ เธอขายอะไรนี่ไง600เอ้าเธอขายเรื่อยๆเลยเหรอเอามาขายเรื่อยๆเลยเหรอ เราจะลงทุนไอ้นี่หรือเราจะลงทุนไอ้นี่กันดีครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าเราลงทุนที่เครื่องเล็กไปก่อนดีไหมเพราะว่าเครื่องใหญ่มันค่อนข้างที่จะแพงกันเลยทีเดียวเชียวละผมว่าลงทุนที่เครื่องเล็กก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ไม่ทำไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันผมว่าผมเล่นไอ้เป็นไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะเอาไปอีกสัก2เครื่อง อ่ะอีกหนึ่ง พอนะฮะต้องบอกตัวเองว่าพอไม่งั้นเดี๋ยวเราจะซื้ออีกแน่ๆมือลั่นแน่นอนเมื่อกี้ เอาละเดี๋ยวเรากลับมาดีกว่าเธอน่าจะไม่ชอบมั้งเนี่ยดอกไม้เนี่ยเอาให้เธอหน่อยเลยกว่า สวัสดีครับคุณโซเฟียจ๋า ขอบใจ ฉันไม่ชอบการเต้นเลยล่ะ ฉันมาที่งานเทศกาลดอกไม้แค่มากินเค้กเท่านั้นแหละอ๋อเหรอใช่แหละ เนาะ เนาะอะไรล่ะจะพูดอะไรวะ <laughs> ลืมไปกันครับผมไปหาปีแอร์กันเดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกผักกาดผมว่าผมคงต้องปลูกดอกผักกาดเพิ่มเลยแหละ เอ้าเขาคาซีนเฉยเลย แอนดรีอย่างที่ฉันพูดก่อนหน้านี้นะเธอจะเพิกเฉยมัน ไม่คุณฟังฉันไอเรื่องบ้าพวกเนี้ยมันจะเกิดทำไมมันจะทำไมกัน แล้วทำไมต้องมาบอกฉันด้วยล่ะฉันรู้อยู่แล้วฉันกำลังจะไปดี กับฟาร์มของฉันไม่ต้องมาบอกข่าวอะไรกับฉัน อ๋อฮะเหมือนจะทะเลาะกันนะครับผมสองคนนี้ฉันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆแอนดรีรัฐบาลของโฟรเฟนกิลก็กำลังปรับนะครับผมอะไรอ่ะพูดเรื่องอะไรกันนะ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ มันทำลายชีวิตของฉันได้ยินไหม โอ้ต้องใส่ลม <coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันคิดว่าที่จะสนับสนุนเกษตรกรพื้นที่สิ อะไรอ่ะเกิดอะไรอ่ะนายกรัฐมนตรีแห่งแกรมเพอร์ตันก็ไม่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันฉันเองก็ไม่มีหนทางที่จะ ไม่คำตอบคือไม่เลวิสฉันแทบจะไม่มีปัญญาซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อจะปลูกรอบใหม่อยู่แล้ว ฉันไม่มีปัญญาที่จะจ่ายมันทั้งหมดนี่เหมือนจะ ทะเลาะกันเรื่องค้าขายนะฮะ แอนดี้ทำทุกอย่างไม่เป็นไรแบ่งเงินกองทุนจากเทศกาล อ๋อไม่ใช่เหรอใช่แหละ ไม่ <coughs> ฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วยฉันไม่รับอะไรทั้งนั้นฉันจะแก้ปัญหาเอง แอนดรี นายจะอันนั้นเหรอ การสนทนาจบแล้วขอตัวละ ใจเย็นก่อนคุณแอนดรี เฮ้ยคุณแอนดี้ทำไมคุณเศร้าอย่างนี้ล่ะ คุณทะเลาะกันเหรอ มาคุยกันก่อนสิ บรรยากาศมันแย่อย่างเลยนะ สวัสดีโมจิได้ยินหมดแล้วใช่ไหม ได้ยินหมดแล้วครับ รัฐบาลโฟลกิน กำลังจะออกข้อบังคับใหม่ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะเข้าใจที่ผลเสียเกิดขึ้นกับชุมชนเล็กๆเช่นนี้โฟลกินเหรอ ฉันพยายามจะต่อรองแต่พวกเขาไม่ฟังเลยอะ เหรอ โแต่แอนดี้กำลังตกที่นั่งลำบากเขาไม่มีรายได้ดีนัก จะช่วยเขายังไงนะ แต่วางใจเถอะ เคนดรากับฉันกำลังร่างข้อเสนอมาอยู่ อ่านผิดไปวะ <laughs> น่าจะไม่แหละ ฉันอยากรบกวนที่ช่วยดูแลแอนดี้ให้หน่อยได้ไหม น่าจะได้แหละ เขาก็ระเบิดใส่ฉันนะสิเดี๋ยวฉันเข้าไปดูให้นี่ต้องตอบเป็นคนดีหน่อยดีกว่า ขอบคุณนะโมจิน่าชื่นชมที่สุด ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนดีหน่อยดีกว่า ฉันจะเริ่มไปร่างข้อเสนอใหม่เดี๋ยวนี้แหละขอให้เป็นวันที่ดีโมจิ ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ อ้าวเรามาหาแอนดรีเหรอ อ้าวไม่ใช่ฮะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะเมื่อกี้เข้าคาสิโนรมเหนื่อยชิบเป๋งเลย เอาละคุณปีแอร์ครับ วันนี้คนเกิดแอนดรีนะครับผมแล้วก็ Flower Dance นะครับผมแล้วก็ใกล้จะหมดฤดูใบไม้ผลิแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะได้บอกลาฤดูใบไม้ผลิกันแล้วเนาะโอ้มันช่างไวซะเหลือเกินนะฮะผมก็แอบไปฟาร์มมานั่นแหละอ่ะไปหาพี่แอร์ครับ โอ้วันนี้วันอะไรอ่ะทำไมทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะไม่รู้กันฮะสวัสดีแอบิเกลวันนี้เป็นที่การเต้นรำเรื่องเต้นรำอาจจะไม่เกี่ยงหรอกแต่ทำไมฉันต้องใส่ชุดเดรสสีขาวโง่ด้วยนะเอาเหรอไม่ชอบเหรอจะเป็นเกมเมอร์ตัวจริงเลยนะ โอ้เราจะมาซื้อผักกาดใช่ไหมผมจะมาซื้อผักกาด 4 5 6 7 8 9 10พอแล้วก็ผมว่าผมจะซื้อไอ้นี่เพราะว่าไอ้นี่มันค่อนข้างราคาแพงเลยนะฮะ แต่ไอ้นี่มันใช้เวลานานแต่มันก็แพงเหมือนกันผมว่าผมจะปลูกทิวลิปอีกสัก5ชิ้น1 10อ่ะ10ก็แล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทุ่มเงินเกือบทั้งหมดใส่ไอ้นี่เลยดีกว่าสัก20 ถึง20 อันก็พอเพราะว่ารวมๆแล้วมันจะเยอะเกินไปนี่ครับผมนี่มีประมาณ40แล้วนะเดี๋ยวเราจะใช้พลังงานเยอะเกินไปผมเจออะไรไม่รู้เมื่อกี้นะเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสวยดีนะซื้อมาหน่อยแล้วกันแล้วก็ไอ้นี่รู้สึกว่าสวยดีอ่ะซื้อมาหน่อยแล้วกันนะฮะเอาไปพอครับผมเหลือเงินไว้สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อเราจะเอาไปทำอย่างอื่นเนาะถ้าซื้อหมดเดี๋ยวมันจะมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวเงินจะไม่พอนะฮะ มากลับบ้านมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราตามที่เราคำนวณไว้มันจะวางตัวนี้ไว้ท่านผู้ชมครับแล้วก็วางตัวนี้นะฮะแต่มันเกิดปัญหาคือ เราเนี่ยวางมัน ปลูกต้นไม้มันค่อนข้างที่จะผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะครับผมเราไม่ได้คำนวณตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนปลูกนะฮะผมก็มันจะเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราต้องปรับเปลี่ยนกันใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองวาง pepper ใหม่ไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราวางพื้นกันก่อนสวยถ้าเราวาง pepper นี้ pepper นี้จะหายนะวางเลยแล้วกันเอ้าเชี่ยหยิบมาทำเชี่ยอะไรนะ ฮะ ไม่เข้ากันเลยฮะเดี๋ยวว่าผมวันใหม่เดี๋ยวผมไปซื้อมาเปลี่ยนดีกว่ามันไม่สวยว่ะ ไม่สวยเลย อ่าฮะโอเคมานะฮะปลูกกันดีกว่ามันถึงเวลาปลูกแล้วไอ้สปริงเกอร์นี้มันจะรดน้ำแบบนี้นะมันจะรดน้ำแบบบวกนะครับผมไอ้สปริงเกอร์นี้มันจะรดน้ำแบบวงกลมเนี่ยเป็นเหลี่ยมตรงเนี้ยนะฮะโอเคประมาณนั้นนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวางเมล็ดกันเลยดีกว่าวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวนะผมขอวางไปก่อนแล้วกันนะผมตรงที่ไหนที่มีเครื่องปั๊มน้ำก็ขอวางไปก่อนแล้วกันนะฮะ วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้โอเคแล้วเราก็จะวางที่ว่างตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมารดเองก็ได้ แค่นี้ไม่มีปัญหาหรอก อ่ะ เอาของไปเก็บกันครับ เสร็จแล้วก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือซะ โอเค ตอนนี้เรามีเวลาว่างใช่ไหมตอนนี้มันก็5 โมงแล้ว ถ้าจะไปลงถ้ำมันก็ไม่มีเวลาแล้ว เวลามันก็จะหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามีไม้200ใช่ไหมเออ เดี๋ยวเราขุดไอ้นี่กันหน่อยดีกว่าเลยมั้ง หรือเราจะฟาร์มไม่นั่นวะ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมขุดไม้กันดีกว่า ขุดไม้เพื่อที่เราจะเอาไปซ่อมสะพานตรงนั้นกันดีกว่า แต่ถ้าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมตอนนี้ก็ได้นะ แต่เราอยากซ่อมไง เราจะเอาไปเก็บของทะเลกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมแล้วก็ไปเก็บของทะเลของจากฝั่งนู้นกันนั่นเอง เอาละเอาของไปเก็บกัน แล้วเราก็จะนอนกันวันนี้ แล้วเราก็จะไป forward dan กันพรุ่งนี้นั่นเอง เช้าแล้วเราเนี้ย เช้าไวอย่างเลยนะ บายกันครับ ออกมาข้างนอกกัน เจ้าแมว แมวเชี่ยอะไรตัวใหญ่เริ่มเลย เห็นไหมเนี่ยครับผมมันจะลดน้ำอย่างนี้นะฮะไม่เชื่อครับ ตรงไหนที่มันไม่ลดเราก็ต้องลดเองนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เราได้เบอร์รี่นี่นะ เบอร์รี่มันแพงนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าราคามันเท่าไหร่ นี่ไหนวะเนี่ย นี่ไง นี่ไงเนี่ยร้อยลูกละ120เลยนะ สตรอเบอรี่นี่เอง ที่มันค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ เอาละเอาละตอนนี้เวลางานยังไม่เปิดใช่ไหมโอเค ฟาวเวอร์แดนยังไม่เปิด เราก็ต้องเข้าลูปในเรื่องกันเช่นเดิมเนี่ย สักแป๊บครับ เฮ้ย ป่าด้านล่างทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมไม่เคยมาวะอ่ะแล้วเราจะไปตรงไหนวะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว <laughs> อ๋อ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ใช่ไหม ใช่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  ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เราจะไปเทศกาลกันดีกว่า มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงเทศกาล Flower Dance ใครจะเป็นคู่เต้นรำกับผมไหมเนี่ย น่าจะไม่มีแหละ น่าเศร้า <laughs> เอานะอย่าร้องไห้ ไม่ซื้ออ่ะ ค่อยว่ากันแล้วนะครับผมไม่ซื้อหรอก เอาเราต้องคุยกับทุกคนใช่ไหมเนี่ย อ๋อฮะ อ๋อ ว่าไงเหรอ ชวนเอเลส ชวนคนนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่เอาอ่ะ <laughs> ใครจะไปชวนผู้ชาย ถ้าชวนผู้ชายแล้วก็ ไม่เอาไปเถอะ ว่าไงเหรอ ชวนเลียเป็นคู่เต้นรำเหรอ เดี๋ยวผมไปลองชวนไอ้นี่หน่อยดีกว่า อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าไม่มาเหรอ เธอไม่มา อ่ะนี่ไงนี่ไง เธอเต้นรำบอกวะ ไอ้สวัสดีวิกเตอร์เยลลี่ เนี่ยอะไร เข้ามาที่นี่เพราะกินเค้กฟรีน่ะ ว่าไงเหรอ เราลองชวนดูเลย อ่ะ เดี๋ยวลองชวนดูครับ ขอโทษนะฉันไม่ค่อยชอบเต้นรำสักเท่าไหร่ ไม่ก็ปฏิเสธผมเต้นรำไม่ได้ ใจผมแตกสลายเลยฮะมง ใจผมแตกสลายเป็นเสียงๆและแต่ละเสียงก็ตอกไอ้แห้ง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 นะฮะ เอาละฉันกำลังฝึกเต้นรำอยู่นะจะให้มันสมบูรณ์แบบนะ ฉันได้รับตำแหน่งราชินีดอกไม้ติดกัน5ปีและฉันยังไม่พร้อมที่จะก้าวลงมาจากบัลลังก์นะ ว่าไงเหรอลองชวนดิชวนได้ไหมอีไม่เอาอ่ะเอ้าเอาอีเราเฉยเลย ไม่โอ้หัวใจผมแตกสลายเลยฮะมุงรอบที่2เฮ้ยสวัสดีเจ้าหนูเวเซนอ่าฮะ จัส อ๋อคนนี้เดี๋ยวคนนี้อยากเป็นราชินี <gasps> ไม่นะผมต้องเต้นคนเดียวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองชวนไอ้นี่ดิลีอาดิได้ไหม เอาจริงเหรอฉันไม่ค่อยอยากเต้นกับเธอเลยไม่มีใครชอบเราเลย ไปแล้วเธอมันเต้ผมไม่เต้นก็ได้วะผมเป็นคนยืนดูก็ได้เทศกาลนี้ไม่มีใครอยากเต้นกับผมไปเอาละมาเล่นเต้นอะไรกันเลยใช่ไหมใหญ่เลยครับ ไม่มีใครคนเต้นรำกับผมเลยใจผมแตกสลายเลยฮะมึง ไหนวะเรายืนอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะเรา อยู่ไหนวะ หาตัวเองไม่เจอ ตัดใจได้ไหนอะเราไม่เห็นเราเลยอะอยู่ไหนอะ ไม่มีแฮะ เหมือนเราไม่ได้อยู่ในเฟรมเลยครับท่านผู้ชมครับ ทำไมวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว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 นี่ตรงนี้ไอตัวหัวฟ้าๆเนี่ยเมื่อกี้ผมก็หาตั้งนานหาไม่เจอเว้ย เฮ้ยจบแล้วเหรอจบแล้วเทศกาลดอกไม้ มันก็แค่เทศกาลเต้นรำเพื่อเพิ่มค่าหัวใจนั่นแหละ เอาละถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ รู้สึกว่าค่าหัวใจของเราจะไม่พอนะครับน่าจะประมาณ3หัวใจนะถึงจะสามารถเต้นรำด้วยได้นะฮะเดี๋ยวเราไว้ข้างหน้ากันแล้วกันนะฮะ เอาละกลับบ้านนอนครับเอ้ยเดี๋ยวขอดูพรุ่งนี้เลย report วันนี้มี เมฆน้อยมีขึ้นมามี ลมโปรยปลิวนะครับผมเดี๋ยวที่ นักทำอาหารเราได้สลัดหัวไชเท้านะครับผม เข้ามากันแล้วกัน แล้วได้สูตรปรุงอาหารนั่นเองโอ้โหเจ้าแมวยักษ์เจ้าขึ้นมาบนเตียงข้าทำไมนี่ นายรอง170 บาทโอเคไม่เป็นไร นายนิดนายหน่อยก็โอเคละ โอ้มาถึงตอนเช้าก็เข้าเซตซีอีกแล้วแหละผมกำลังตรวจสอบถังจัดส่งของคุณ เปียร์และโซเฟียมีผลิตภัณฑ์จำนวนมากที่จะจัดส่งในเช้านี้ โมจิผมดีใจมากที่คุณอยู่ที่นี่ใน Stardew Valley และคุณก้าวหน้าอย่างมากใน Good Day Farm นะ ใช่แหละ ผมต้องการ <coughs> ผมได้ในที่ฟาร์มเฮเว่นและตรวจสอบเอนดรีกำลังจะส่งอะไรหรือไม่เขามักจะมีอาหารสัตว์คุณภาพสูงป่าแคสคาเดียนนะครับผม มันสะดวกที่สามารถหาอาหารได้ในสวนหลังบ้านของคุณนะ ผมอยากให้คุณไปทำงานคุณต่ออะไรนะ ไม่เข้าใจหรือผมอ่านไม่เข้าใจเองวะ เหมือนอะไรสักอย่างที่อะไรสักอย่าง งง งงช่างหัวเถอะ <laughs> ไม่เป็นไร เอาละเราเก็บผลไม้เนี่ยไปขายกันวันนี้เอ้ยอุ้ยมีโอกาสเบิ้ล2ด้วยเหรอใช่แหละมั้งเออใช่แหละ โอเค แล้วเราก็ต้องรดน้ำใช่ไหมเนี่ย เข้าสู่ช่วงน่าเบื่ออีกแล้วทีนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาโคลนกันวันนี้แล้วเราต้องใช้อันนี้ในการขุดนั่นเองนะฮะไปกันดีกว่านะครับเราต้องไปขุดตัวหนอนที่มันอยู่ตามถนนไว้นะพี่ชูครับเผื่อมันจะได้นี่เนี่ยไอ้พวกตัวหนอนแบบเนี้ยแล้วเราเผื่อมันจะได้โคลนสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมแต่เราขุดพื้นเราก็ได้เหมือนกันแหละแต่มันจะเปลืองพลังงานเล่นนั่นเอง ไม่เป็นไรเปลืองพลังงานไม่เป็นไรเพื่อคุ้มของเราเดี๋ยวเราจะขุดตรงจากตรงนี้ก็ได้นะเอ้ามันขุดไม่ได้เหรอเอ้ยเพิ่งรู้ว่าขุดเอาตรงนี้ขุดได้นี่หว่า สมุดอะไรเนี่ย Lost Book สมุดแห่งความไม่แพ้คุณได้พบหนังสือที่หายไปแล้ว Book หนังสือสะสมของได้เพิ่มขึ้นแล้วอ๋อสมุดนี้มันจะไปเพิ่มอยู่ใน ห้องสมุด เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านกันแล้วกันไม่เป็นไรหรอก ไปกันครับรู้สึกว่าจะมี quest นะ quest อะไร วันนี้วันพฤหัสนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดพี่แอร์ครับวันเกิดเอมิลี่เดี๋ยวผมข้อหามาให้หลังไมค์ก็ได้นะครับผมเพราะว่า อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไปเลยกว่านี่ไงแล้วก็เอาไม้เนี่ยใส่ลงไปซะ แน่นอน แล้วก็เคาะปักปักปัก ใครมาซ่อมสะพานแนบร้ายนะฮะอุ้ยปะการัง เยอะจังวะนี่ไงหนทางแห่งความรวยมาเร็ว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 เก็บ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 ครับรวยแน่รวยแน่ รวยแน่ทำไมไม่ว่าเก็บเก็บมาครับ ขายมันได้เยอะอยู่นะมันก็ได้อันละ100เลยนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอันนี้ ขุดครับเฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย artifact เหรอโอ้โหมันคือ artifact เว้ย แต่ก็ได้เหมือนกันแหละใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วเอาไปขายคุณวิลลี่เลยแบบว่าเอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมได้แล้วได้ clay เราเอาขายคุณวิลลี่เลยป่ะแต่ผมจะเหลืออย่างละหนึ่งนะ ผมอยากได้แทงเปล่าอ่ะ เอาไปเลี้ยงปลาสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะมาแล้วก็เงินก็หายไปฮะอ๋อซื้อทำไม ซื้อทำไม <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองวะบ้านก็แคบๆซะแล้ว แล้วเราก็ซื้อแทงไอ้นี่ปลามาเพิ่มโอ้โหลกชิบเป่งเลยเอาละผมว่าผมจะฟาร์มที่ทะเลกันดีกว่านะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ clay นะฮะไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่นะฮะว่าใช้5ป่าวะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูจากโรบินก็ได้นะ โรบิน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 ผมมาแล้วโรบินโรบินอยู่หรือเปล่า โรบินรู้อยู่นี่ฮะโอเค สร้างของในฟาร์มมันจะมีไอ้นี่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 ไว้เลี้ยงวัวนี่ไว้เลี้ยงไก่ ไอ้นี่ไง silo นี่เราต้องสร้างไอ้นี่เว้ยไอ้ coop เนี่ยไอ้ coop นี่คือนี่ไอ้ coop เนี่ยคือนี่แต่เราตอนนี้เราไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่สามารถเดี๋ยวเราก็สร้างได้นะ ไม่เอาดีกว่าค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวดูหน้าถ้าเราได้เงินเยอะเดี๋ยวเราเอามาสร้างกันนะฮะ ผมว่าเราต้องใช้นี่เพื่อที่จะเก็บอาหารสัตว์นั่นเองนะฮะผมต้องใช้ถึง100 stone ใช่ไหมใช้ clay 10แล้วก็ copper bar 5นั่นเองโอเค silo ใช่ไหมมันอ่านว่า silo ใช่ไหมนะไม่ใช่แหละนี่คืออะไรนะเปิดไม่ได้นี่หว่าลืมนะฮะ ไปกันดีกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูของในบ้านกันนะ อันนี้คืออะไรอะ slime crystal เหรอคืออะไรอะไม่รู้ฮะค่อยว่ากันแล้วกัน แล้วก็ผมอยากได้ปฏิทินมากเลยอะแต่ตอนนี้เงินไม่มีนะฮะก็ใช้ตามมีตามเกิดกันแล้วก็นี่ไอ้นี่ไม้ทาง อันเนี้ยเฟี้ยว ขอซื้อไม้ไอ้นี่ก็ด้วยนะนี่แล้วก็นี่เอาไปตกแต่งฟาร์มนะอันนี้ก็นี่เอาแล้วเงินเงินตูตำหมดแล้วไม่เอานะอย่านิ้วอย่าเอากดไปแล้ว เรียบร้อยเงินหมด <laughs> เอาเราบอกว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดินลัดทางบนขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไอเนี่ยไปวางกันที่บ้านแล้วเราเดี๋ยวเราจะแวะกลับมาตกปลาได้เดี๋ยวเราจะไปตกปลาที่ป่าลีกป่าลีกคือป่าไอที่เราเดินเลยมาข้างบน หรือเราจะไปตกน้ำจืดริเวอร์ไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันได้ปลาอะไรเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ก่อนแล้วกัน ถ้าปลามันน่าใส่นะเอ้ยเดี๋ยวเราปลาในกล่องมีนี่หว่าลืม เอาปลาในกล่องก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปตกนี่ เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมตกดีกว่าไม่น่า work ถ้าเก็บปลาพวกนี้น่าจะได้ใช้ทั้งหมดนะฮะไม่น่า work ไอ้นี่จะเก็บที่ไหนวะเนี่ยเก็บตรงนี้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเอาปะการังด้วยเอาสลาย ปะการังไม่น่าจะต้องโอเคแล้วก็เอาไปวางในบ้านกันครับไปดูซิเราจะวางกันตรงไหนวะเนี่ย อ่ะตรงนี้แล้วกันอ่ะ มั่วๆแล้วกันตรงนี้ก็น่าจะได้แหละ เอ้ยเอาเชี่ยหยิบทำไมเชี่ยเลยนะแล้วก็ยัดเข้าไปเหรอ เอาแล้วมันอ๋อนี่ไงกำลังจะพูดว่ามันยัดยังไงวะเนี่ยเอ้าไอ้นี่ยัดปะการังไม่ได้เหรอไอ้ยัดสาหร่ายไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ได้นะฮะแล้วปลาตัวไหนมันยัดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองอันนี้ดิไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมันยัดได้ป่าวะ เอาอีกแล้ว เอาแล้วมันยัดอะไรได้เนี่ย ตัวนี้ยัดได้ ตัวนี้อ๋อมันยัดได้แค่ตัวเดียวอ่ะฮะแกอยู่คนเดียวแล้วกันนะฮะแกอยู่เงาๆคนเดียวฉันก็ตัวเดี๋ยวฉันจะหาตัวใหญ่เอ้ยบ่อใหญ่มาให้นั่นเองนะฮะผม โอเคสำหรับเกม Stardew Valley วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมลากันที่ตู้ปลากันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ